พาท่านผู้ชมมาดูผักสาบผักอีนูนครับโรงนี้ผมปลูกไปได้ประมาณ3อาทิตย์เดี๋ยวจะพามาดูนะครับผมซึ่งตัวนี้ มาดูโครงนะผมจะใช้โครงเหล็กทั้งหมดเลยครับผมเสาก็เป็นเหล็กแป๊บนะครับนิ้วครึ่งครับความสูงที่ประมาณ2เมตรนะครับผมแล้วก็ เหล็กกล่องตัวนี้นะครับประมาณ6หุ่นนะครับออกนะครับโดยระยะเสาคือ3คูณ3เมตรนะครับผม3คูณ3เมตรระยะเสาทำการออก ความสูงก็แนะนำให้สูงเท่ากับ ตัวเราครับผมถ้าเราเตี้ยเราก็ออกให้เสมอที่เราเก็บได้นะครับเวลาเราทำงานปฏิบัติงานนะครับเดินเก็บได้ไม่ต้องก้มแล้วก็ไม่ต้องยืดสูงนะครับ มาดูครับผมตัวนี้ปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ3อาทิตย์นะครับซึ่ง3อาทิตย์นะครับหลังจากที่ปลูกไปแล้วคือผมแนะนำให้เอาไม้มาปัก เอาไม้ไผ่ก็ได้ที่ความสูงเท่าๆกับโครงเหล็กนะครับเพื่อที่จะเป็น จุดที่ให้เขาขึ้นนะครับผม3อาทิตย์นะครับผักสาบเขาจะตั้งตัวได้ครับผมหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับผมก็จะข่มฟางตัวนี้ครับแล้วก็ ตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยแล้วครับปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสูตร15นะครับ15 15ใส่ห่างจากต้นประมาณ1คืบเนาะจะใส่ประมาณ1ช้อนนะครับผม หลังจากที่ปลูกไปแล้ว ประมาณ3อาทิตย์ผมจะใส่เลยครับปุ๋ยเม็ดทุก15วันใส่ตลอดเลยครับผมตัวเนี้ย ต้นตอนแรกคือต้นประมาณนี้เนาะตอนนี้มันพุ่งไปคืบหนึ่งเลยครับเนี่ยพอเราได้ยอดพุ่งเนี่ยต้นจะโตเร็วมากครับผมใช้เวลาไม่เกิน1เดือนครับต้นก็จะขึ้นสูงข้างบนนะครับผมมันไปเร็วมากนะครับจากนั้นเขาจะมีเริ่มมีแขนนะครับตัวนี้ในการจับต้นยึดไว้แล้วก็จะเตรียมสูง นะครับตัวนี้ก็จะมียอดอยู่นะครับตัวนี้ก็จะกำลังแทงนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะมีกิ่งก้านอยู่เดี๋ยวเขาจะแตกไปเรื่อยๆครับทยอยแตกนะครับฉะนั้น ช่วง3อาทิตย์นี้นะครับสิ่งที่เราต้องดูแล1ดูแลเรื่องไข่หนอนนะครับบางทีบางพื้นที่จะมีหนอนมาไข่ตามใต้ใบหรือไข่ตามแขนตัวนี้นะครับผมตามมือเขานะเป็นไข่สีเหลืองๆนะครับถ้าเจอบี้ออกเลยนะครับผม นะครับถ้าเจอบี้ออกก็2วันดูครั้ง2วันดูครั้งก็ได้ครับผม นะครับสิ่งที่เราต้องดูหนึ่งคือไข่หนอนเนาะต่อมาข้อที่2คือ มดคันไฟบางทีบางพื้นที่จะมีมดคันไฟมากัดต้นนะครับกัดใบกัดยอดนะครับผมเจอนะครับผมเจอมดคันไฟผมใช้ง่ายๆคือไบก้อนที่เราฉีดยุงครับเอามาฉีดเลยครับ ตายเรียบนะครับผม นะครับศัตรูหลักๆที่เจอก็จะมีแค่นี้ช่วงนี้นะครับผมนะครับพอต้นโตสูงได้ถึงข้างบนแล้วเราค่อยเอามดแดงมาปล่อยนะมดแดงจะทำการกินไข่หนอนกินทั้ง ไข่ผีเสื้อกลางคืนเนาะกินไข่ผีเสื้อกลางคืนแล้วก็กินตัวหนอนนะครับผม นะครับสามารถช่วยป้องกันกำจัดเราได้นะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกก็สามารถใส่ได้นะครับใส่รอบๆข้างๆไม่ต้องใส่เยอะ นะครับมาดู นะครับที่ผมปลูกผมใช้ระยะต้นนะครับพัน3คูณ3นะครับผมเนี่ย ปลูกเป็นแบบนี้แล้วเป็นแถว นะครับ มาดูต้นนี้หน่อยก็ได้ครับ ต้นนี้ก็เนี่ยกำลังตั้งตัวเหมือนกันครับผมมียอดนะครับ ยอดกำลังตั้งตัว ถ้าไม่มีอะไรกินครับเขาจะพุ่งเร็วมากนะครับผม จะพุ่งเร็วมากนะครับ แล้วก็ดูครับเนี่ยตอนนี้ยอดข้างบนข้างล่างเขากำลังจะแตกยอดนะครับ เนี่ยผมใช้เวลา ไม่ถึง1 เดือนครับ ต้นเขาจะขึ้น ถึงค้างข้างบนนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังสวยครับนี่ กำลังจะตั้งตัวครับผม คือตัวไหนที่ตั้งตัวได้ก่อนนะเขาจะไปเร็วมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนี่กำลังตั้งตัว ยอดกำลังเตรียมพุ่งครับผม ตัวนี้กำลังจะเอาค้างมาใส่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใส่ค้างเห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตั้งตัวแบบนี้ได้แล้วเขาจะโตได้สวยนะครับผมต้องใส่ค้างนะถ้างั้นเดี๋ยวลมมามันจะล้มนะครับผมแบบนี้คือตั้งตัวได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับยอดเยอะเลยครับผมฉะนั้นการปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ แนะนำให้ นะครับทำเป็นรังเต่านะครับ ผมให้สูงหน่อย เพื่อที่น้ำจะไม่ท่วมขังนั่นเองนะครับ สามารถให้น้ำระบายได้หรือจะขุดเป็นร่องให้น้ำระบายก็ได้ครับผม เนาะสำคัญปลูกหน้าฝนนะครับ ดูครับสวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ดูครับโอ้ยอดบนยอดล่างนะครับนี่ฮะ เอามาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับ ผม โรงเรือนตอนนี้ผมทำหมดไปอยู่ประมาณ 11,000 บาทเนาะซื้อเหล็กนะครับ ออกผมออกเองเนาะ มาเลยแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ มาดูครับต้นนี้ก็สวยงามนะครับ นี่ ดูครับประมาณ3 อาทิตย์นะครับ หรือถ้าใครมีน้ำหมักอะไรต่างๆก็รดได้นะครับเขาก็จะพุ่งได้สวยกว่านี้นะครับผม โอเคเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ